สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊จ๋านะคะ <laughs> วันนี้เราก็มางานบุญนะคะ ที่บ้านสามโค นี่ไงรถของอะไรนะ อันนี้ก็เจอคุณครูนะคะ
อันนี้ก็เจอเจ๊จ๋านะคะ
ค่ะ <laughs> มีใครจำได้ไหม <laughs> อุ๊ย
หลังจากไม่ได้เจอกันนาน
นานเป็นปีแล้วมั้ง
ก็ล่าสุดที่เจอที่ปั๊ม
ใช่
ตอนนั้น2 เดือนเนาะ
2 เดือน ตอนนี้คลอดได้2 เดือนแล้ว
เออ22แน่เลยงวดนี้
22ให้หวย อันนี้
ไม่ได้เจอนานมากวันนี้เออ
งานช้างนะคะ ช้าง มีช้างด้วย <laughs>
นี่เราก็งานอะไรกัน
ตอนนี้ก็รอขบวนนะคะ รถ มีใครจำได้ไหมหลังจากห่างหายไปนาน
ขายกันเอง ได้
ไม่อยู่แต่ร้านไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเนาะ อยู่คนเดียว อันนี้ก็ออกได้แบบว่า
ได้ออกจากร้านบ้าง
ใช่แล้วได้มา งาน วิห่างหายไปนานแล้วนะ2 ปีแล้วนะที่ไม่ได้มางานแบบเนี้ย รถแห่มา ตอนนี้มา3 คันแล้ว นี้เราก็ได้เอาสินค้ามาขายด้วยนะคะ เรานำท่อมาด้วยค่ะ
อะไร
<laughs> ขายท่อนะคะ <laughs> โอ้โอ้ลมจะปลิว ใครมางานนี้มาอุดหนุนท่อเราได้นะคะ
เจ๊จ๋าก็ขายของแล้วนี่ ขายของ
ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ อุ้ยเรามีตุ๊กตาด้วย
ก็เต็มคันรถ มีใครจะเหมาไหม
อะไรนะ เรียกแม่ใช่ไหมเมื่อกี้
คุณนิน
อ้าวเหรอ <laughs> น้องขับรถใหญ่มาอีกเหรอ
ขับคันมะนาวมา
ขับรถดำด้วยนะ โอ้
เอาเป็นหมดแล้ว
เนาะ
ขับโอ้ยเขาขับรถกระบะไปเรียนดิ
เออ นั่นแหละ ก็ดูคลิปพี่วุฒินั่นแหละขับรถกระบะไปเรียน
เด็กสมัยนี้เขาเริ่มขับมอไซค์แล้ว
เออ <laughs> เจ้านำเงินเขาโชว์แล้ว
ไปอยู่กับ อาจจะเริ่มโชว์แล้ว อ้วนไหม หรือว่าผอมลง
ไม่อ้วนหรอกผอม ผอมกว่าตอนที่เจอ
ในรถมีอะไรบ้าง
ในรถอะ
เอาอะไรมาบ้าง
มีท่อ มีคานหน้าผาก มีโครงหลังคา มีโครงป้าย มีป้ายแบรนด์ตัวเองค่ะ แล้วก็มีขาจับตุ๊กตา มีตุ๊กตามิชลินเทียมแท้ โอ้ มีหลากหลาย
มีทุกอย่าง
ใช่ ลูกค้าอยากได้อะไร ถ้าเราไม่มีวันนี้ก็สั่งได้ค่ะ
สั่งได้ที่ไหน
สั่งได้ที่เฟซบุ๊กเจ๊จ๋านะคะ
เฟซบุ๊กเจ๊จ๋า
ค่ะ
ใครที่จะสั่งก็ มีทุกอย่างที่เป็นของแต่ง
อันนี้รถดำมายังไม่หมดใช่ไหม ไปใส่หินทรายอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเวลา ไม่ใช่จะ 10 โมงแล้วเหรอ
10 โมงจะครึ่งแล้ว
เออ 10 โมงกว่าแล้ว
รอขวัญตามไม่มาหาสักที
ฝนปรอยๆ
เขียนจดหมาย